นักโทษคนนี้จงใจพันเชือกรอบนิ้วของเขา แล้วโกหกผู้คุมว่าอยากเข้าห้องน้ำแม้ว่าผู้คุมจะยินยอม แต่เขาก็ยังยืนเฝ้าดูตอนที่นักโทษไปเข้าห้องน้ำ นักโทษเห็นดังนั้นจึงสั่นกิ่งไม้ทันที เพื่อพิสูจน์ให้ผู้คุมเห็นว่าไม่ได้หลบหนี ผู้คุมถึงขนาดว่าเล็งปืนไปที่นักโทษ เมื่อพวกมันไม่เห็นความเคลื่อนไหวใดๆ พวกมันก็จะยิงใส่เขาทันที นักโทษไม่กล้าหยุดทำได้เพียงเขย่ากิ่งไม้ต่อไป แต่ขณะเดียวกันก็ยังผูกเชือกไว้กับกิ่งไม้อยู่ หลังจากนั้นไม่นาน หากมองจากระยะไกลก็จะเห็นกิ่งก้านของต้นไม้สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา แต่ผู้คุมยังสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ พวกมันยิงตรงไปที่ตำแหน่งของนักโทษ แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เลย ผู้คุมเดินเข้ามาตรวจสอบ ก็เห็นเชือกยาวผูกติดกับกิ่งไม้ ชายคนนั้นหายไปแล้ว คราวนี้ลุกหนีไปที่หมู่บ้านใกล้เคียง เขายืมขวานจากเด็กเพื่อมาตัดเชือกที่ผูกเท้าของเขาออก ก่อนออกไปเขายังยืมพริกป่นและพริกไทยจากเด็กอีกด้วย ลุกโปรยสิ่งเหล่านั้นตามทาง เมื่อผู้คุมไล่ตามมาพร้อมกับสุนัขตำรวจ สุนัขตำรวจสำลักพริกและสูญเสียการได้กลิ่นกระทันหัน ไม่มีทางที่จะค้นหานักโทษต่อไปได้ ไม่กี่วันต่อมาเมื่อพวกนักโทษคิดว่าลุกหลบหนีไปได้สำเร็จ ทันใดนั้นเขาก็ถูกจับนำกลับมาอีกครั้ง จากนั้นเขาก็ได้รับโทษ เขาถูกนำตัวไปยังห้องเล็กๆที่มืดมิดและถูกขังอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 เดือน แต่นี่ไม่ได้หยุดความมุ่งมั่นของลุกที่จะหนีออกจากคุกเลย ในงานเฉลิมฉลอง นักโทษทุกคนยังคงร้องเพลงสนุกสนาน และลุกก็มองพื้นอย่างโจ่งแจ้ง เขาใช้ประโยชน์จากเสียงรบกวนของงานปาร์ตี้เพื่อดำเนินการตามแผนของเขา นักโทษยังคงร้องเพลงเต้นรำ สิ่งเหล่านี้เพียงพอที่จะปกปิดเสียงของลุกได้ รอให้กริ่งดังผู้คุมจึงเริ่มลาดตระเวน ลุกเพิ่งขุดหลุมเสร็จ นักโทษคนหนึ่งก็หยิบนิตยสารที่เขารวบรวมไว้ออกมา ดึงดูดความสนใจของผู้คุมเรือนจำ เมื่อเห็นโอกาสใกล้เข้ามาลุกจึงรีบลงมือ นักโทษอีกคนก็ตามมาติดๆ แต่เขากลับส่งเสียงดังโดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นชายคนนั้นก็ปีนขึ้นไปบนกำแพง เริ่มปีนข้ามรั้วลวดหนาม สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของทุกคนอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะต้องยอมรับการลงโทษของผู้คุม แต่มันก็ช่วยให้ลุกหนีออกจากคุกได้หลังจากที่ผู้คุมรู้ตัว พวกมันก็ส่งสุนัขตำรวจไปตรวจค้นทันที เมื่อมาถึงจุดนี้ลุกก็วิ่งหนีไปไกลแล้ว แต่เขาไม่กล้าที่จะหยุดพักหายใจเลย เขาวิ่งต่อไปไม่หยุด เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการตามล่าสุนัขตำรวจ เขายืนอยู่ที่รั้วลวดหนาม และกระโดดเข้าออกไปมา เมื่อผู้คุมวิ่งเข้ามาพร้อมสุนัขตำรวจ สุนัขตำรวจแข่งขันกันกระโดดข้ามรั้วเหล็ก ผู้คุมทุกคนถูกหลอก ลุกยังคงข้ามแม่น้ำแล้วก็คูน้ำอีกครั้ง แล้วก็วิ่งต่อไม่หยุด ราวกับว่าอิสรภาพทำให้เขามีความแข็งแกร่งไม่รู้จบ ลุกทำให้สุนัขตำรวจวิ่งไปมาจนเมื่อยล้า นักโทษคนอื่นๆ เห็นตำรวจที่เหนื่อยล้าและทุกคนคิดว่าลุกหลบหนีไปได้สำเร็จ แต่พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าอีกไม่กี่วันต่อมาลุกจะปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีกครั้ง เขาล้มเหลวถึง2 ครั้ง ตั้งแต่นั้นมาผู้คุมก็ดูแลลุกเป็นพิเศษ ในวันทำการ ถ้าลุกได้พักเขาจะถูกผู้คุมทุบตีอย่างทารุณแม้ว่าเขาจะหยุดพักแต่ลุกก็ถูกผู้คุมเรียกมาหาอีกครั้ง ชัดเจนว่าพวกเขากำลังพยายามทำให้มันเป็นเรื่องยากสำหรับลุก พวกเขาขอให้ลุกขุดหลุม เขาปฏิเสธไม่ได้ หลังจากทำงานหนักมานาน ในที่สุดลุกก็ทำจนเสร็จ คราวนี้มีผู้คุมอีกคนเข้ามา เขาจงใจสร้างปัญหาให้ลุก แม้ว่าลุกจะรู้เรื่องนี้แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเดินตามไป ดังนั้นเขาจึงเสียพลังงานไปครึ่งวันในการพยายามเติมหลุมให้เต็ม แต่พัสดีคนแรกเข้ามาพูดกับเขาว่าทำไมต้องเติมหลุมที่แกเพิ่งขุดวัด ในขณะนั้นลุกก็หมดหวังเล็กน้อย เขากระโดดไปหาผู้คุม อยากจะระบายความไม่พอใจของตน แต่เมื่อเขาถูกกระแทกลงพื้นอย่างแรง ลุกก็เพิ่งรู้ว่าไม่มีทางอื่นนอกจากต้องทำ นี่เป็นราคาสำหรับความพยายามของเขาที่จะหลบหนีออกจากคุก ลุกลงเอยด้วยการขุดจนดึกดื่น ผู้คุมคนที่สองกลับมาเฝ้าเขา เห็นว่าลุกไม่ได้เติมหลุมจนเสร็จจึงตีลุก ลุกบาดเจ็บหนัก เขาเข้าใจว่าถ้าผู้คุมไม่หยุดลุกจะถูกทรมานอย่างนี้ไม่รู้จบ จากนั้นเขาก็ร้องขอความเมตตาจากผู้คุมหลายครั้ง เขาเอาแต่ร้องไห้และกรีดร้อง กอดขาพัสดีแล้วพูดว่า เขารู้ว่าเขาผิด ลุกรู้ถึงความผิดพลาดของเขา และจะไม่มีวันหนีออกจากคุกอีกแล้ว ผู้คุมก็เดินเข้ามา เขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว จากนั้นก็ปล่อยลุกไป ลุกกลับมาที่ห้องขัง ใครๆก็ไม่ต้อนรับเขาในฐานะฮีโร่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ครั้งสุดท้ายที่ออกไปพวกเขาได้ยินว่าลุกวางแผนจะหนีออกจากคุกมานานแล้ว และมั่นใจว่าจะทำสำเร็จ สิ่งนี้ทำให้ลุกอับอายมาก ตอนนี้เขาถูกเพื่อนนักโทษคนอื่นๆ ดูถูก ลุกเข้าใจสิ่งที่นักโทษกำลังคิดอะไร แต่เขาไม่ได้พูดอะไร วันรุ่งขึ้นลุกดูเหมือนเป็นคนละคนเลย เพื่อตอบรับคำสั่งของผู้คุมลุกจึงทำตามอย่างกระตือรือร้น เขากลายเป็นสิ่งที่เขาเคยเกลียดไปแล้ว ทำให้นักโทษทุกคนดูหมิ่นเขามากยิ่งขึ้น ผู้คุมคนหนึ่งถือปืนยิงเต่าในแม่น้ำ ลุกยังได้เรียนรู้วิธีการประจบสอพลออีกด้วย ยกย่องผู้คุมเรือนจำอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นเขาก็รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อดึงเต่าขึ้นฝั่งแล้ว มอบให้ผู้คุม ผู้คุมเห็นว่าเขาเปลี่ยนไป เขาคิดว่าลุกยอมจำนนแล้วจริง ๆ แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเมื่อลุกนำเต่าตัวนั้นขึ้นรถเขาก็สตาร์ทรถ กดคันเร่งอย่างรวดเร็วแล้วออกตัว เนื่องจากมันกระทันหันมากผู้คุมจึงไม่ทันได้ระวัง แต่ก็สายเกินไปที่จะหยุดรถ พวกเขาทำได้เพียงเฝ้าดูเงารถที่ห่างออกไปเรื่อยๆ และนักโทษคนหนึ่งก็กระโดดขึ้นไปบนรถด้วย เขารู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วพวกเขาก็มาถึงแคมน้ำแห่งหนึ่ง พวกเขาใช้ต้นไม้มาคลุมรถ เพื่อให้ลุกถอดโซ่ของเขาออก แล้วทั้งสองก็เริ่มวิ่งหนีไป แต่คืนนั้นลุกต้องการแยกกับเพื่อนร่วมห้องขัง เขาจึงไปบวชคนเดียว ลุกรู้สึกเหมือนไม่มีที่ไป เขาไม่อยากหนีไปไหนอีกแล้ว ลุกรู้แล้วว่าแม่ของเขาตายแล้ว เขาจึงไม่พยายามออกไปสู่โลกภายนอกอีกต่อไป ไม่นานสัญญาณไฟของตำรวจก็สว่างวาบอยู่ข้างนอก นักโทษที่หลบหนีของลุกเดินเข้ามา แนะนำให้ลุกไปมอบตัวด้วยกัน แต่ลุกก็เปิดหน้าต่างโดยตรงเพื่อยอมรับความตายอย่างน่าภูมิใจ จากนั้นลุกก็ถูกตำรวจยิงตาย